ครับตอนนี้มาต่อภาค2นะว่าระบาดวิทยาเนี่ยก็เหมือนกับที่บอกแล้ว เราพูดถึงเรื่อง distribution นะ แล้วก็ต่อไปจะพูดเรื่อง determinant นะครับอย่าลืมนะครับว่าระบาดวิทยาเนี่ยพูดถึงเรื่อง distribution determinant เพื่อเอาไปควบคุมโรคหรือปัญหาสาธารณสุขนะครับนะ ตอนนี้มาดูเกี่ยวกับการศึกษามันทำยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งคำถามก่อนนะเขาเรียกว่า study question นะแล้วก็ พอตั้งคำถามเสร็จปุ๊บก็ต้องมาดูว่าแล้วคุณจะทำการศึกษาประเภทของการศึกษาคืออะไร หลังจากนั้นก็ไปเก็บข้อมูล แล้วก็ประมวลผลแล้วก็เขียนนะเขียนรายงานนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ ถ้าแบ่งประเภทของระบาดวิทยาจะแบ่งเป็น2แบบ นะ แบบแรกก็ดูว่าคุณเนี่ยเป็นคนกำหนดไอ้ตัว exposure หรือ intervention ไหมก็แบ่งเป็น observation ก็คือ อันนี้เรียกแบบว่าแบบสำรวจนะครับ อีกอันนึงแบบทดลองนะครับ แบ่งอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็แบ่งตาม ผมใช้คำว่า sequence ของ exposure กับ outcome นะ มันก็จะมีอันที่หนึ่งเรียก prospective study นะหรือบางทีเรียกว่า cohort อันนี้ก็เริ่มจาก exposure ไปหา outcome เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ค่าสถิติที่ใช้นี่ก็คือ relative risk นะครับนะส่วนประเภทที่2เขาเรียกว่า retrospective study ก็เริ่มจาก outcome ก็คือโรคก่อน แล้ววิ่งไปหาว่า มี exposure ตัวนี้หรือไม่ สถิติที่ใช้คือ odds ratio นะครับนะ ระวังนะครับ ถ้า prospective ก็คือ relative risk แต่ถ้าเป็น retro นี่ก็คือ odds ratio อีกอันหนึ่งเรียกว่า cross sectional study อันนี้เริ่มพร้อมๆกันบอกไม่ได้ว่าอันไหนเริ่มก่อน ค่าสถิติก็ใช้ odds ratio เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะสรุปนะครับ ถ้าเป็น cohort เนี่ยนะ มันเริ่มจาก exposure ก่อน นะ เช่นสูบบุหรี่ แบ่งเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มสูบกับกลุ่มไม่สูบ หลังจากนั้นเป็นมะเร็งปอดหรือไม่นะครับ นะแล้วก็หาตัวที่หาก็คือ relative risk นะ ถ้ามากกว่า 1 ก็แสดงว่ามันเพิ่มความเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเท่ากับ 1 แสดงมันไม่เสี่ยงนะครับนะ อันที่ 2 ก็คือ case control case control มันเริ่มจากไหนนะครับ มันก็เริ่มจากโรคก่อน กลุ่มที่เป็นโรคนะ เช่นมะเร็งปอดกับกลุ่มที่ไม่เป็น วิ่งไปหาว่าถามย้อนไปว่าเขาสูบบุหรี่ไหม นะครับนะหรืออันนี้นี่มันเกิดจากถ้าตัวอย่างนี้คือเรื่องท้องเสีย นะอุจจาระร่วงนะวิ่งไปหาว่าเขากินอะไรบ้าง กินไข่ดาว กินเนื้อกินปลาหรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ค่าที่หาได้เรียกว่า odds ratio นะครับ อีกอันหนึงเรียกว่า cross sectional คือตัดขวางเลย นะในช่วงเวลาหนึ่งนะครับนะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของเรียกว่า health survey ข้อระวังคือถ้าเป็น cross sectional เนี่ยมันจะบอกสาเหตุไม่ได้นะครับว่าอะไรเกิดก่อนนะครับนะเพียงแต่ว่าจะทดสอบว่ามันมีความสัมพันธ์กันแค่นั้นนะครับ ตอนนี้ เวลาเราทำการศึกษานี่คงเริ่มจากคำว่ามีอยู่สองคำนะที่ชอบสับสนนะคำว่า population กับ sample ถ้า population คือกลุ่มประชากรทั้งหมด ซึ่งบางครั้งมันเยอะไม่สามารถทำได้ก็ต้อง sampling ออกมานะพอ sampling ออกมาปุ๊บก็ นะท้ายที่สุดก็ อันนี้เรียกว่าตารางมาตรฐานนะครับนะ ก็ให้พวกเรามองนะครับว่า มันมีแนวอยู่ 2 แนว แนวนอนเนี่ยก็เป็นแนวเรียกว่าแนว exposure นะครับหรือตัวปัจจัยเสี่ยง แนวตั้งนี่คือ outcome หรือโรคนะครับหรือภาวะต่างๆนะก็ ขอเน้นย้ำนะครับว่าถ้าเป็น case control เนี่ย หรือ retrospective เริ่มจาก outcome คือโรค วิ่งไปหาว่าสูบบุหรี่หรือไม่ แต่ถ้าเป็น cohort นะครับเริ่มจากกลุ่มที่สูบบุหรี่กับไม่สูบ แล้ววิ่งไปหาว่าเป็นมะเร็งปอดหรือไม่นะครับนะ ตอนนี้ก็มาหาคำคำหนึ่งก็คือ relative risk อันนี้ก็เฉพาะใน prospective study นะ จริง relative risk มันก็คือนะเกิดจาก การหารกันระหว่างอุบัติการของกลุ่มที่ได้รับการสัมผัสกับอุบัติการของกลุ่มที่ non exposure นะครับแล้วก็เข้าสูตรนะครับนะ อันนี้ก็เป็นตัวหา ถ้า relative risk นะครับเท่ากับ 1 แสดงว่าไม่เสี่ยงนะถ้ามากกว่า 1 แสดงว่าเสี่ยง นะแต่เสี่ยงมีนัยสำคัญหรือไม่ก็ต้องมาหาอีกทีหนึ่งนะครับ อันที่2เนี่ยก็คือ odds ratio นะครับ odds ratio นี่ก็นะทำใน retrospective หรือ cross sectional นะครับนะถามว่า OR หรือตัวย่อเนี่ย มันก็เกิดจาก A คูณด้วย D แล้วก็หารด้วย B คูณ C นะครับนะสูตรยุ่งๆก็อาจจะไม่ต้องไปดูเยอะนะครับนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เรื่อง chi square เพื่อมาดูความแตกต่างนะครับ สูตรก็เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะ 2 by 2 table นะเป็นตารางมาตรฐาน ตอนนี้ถ้าเราจะทดสอบความสัมพันธ์ นะ ถ้าเรียนเรื่องเกี่ยวกับระบาดวิทยาที่เป็น analytic เนี่ยจะมาดูว่าอะไรนะครับเป็นความเสี่ยงหรือเป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับนะหรือเป็นสาเหตุหรือไม่นะครับนะ ตัวนี้จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนะ เรื่องเกี่ยวกับถ้าตรวจมะเร็ง ตรวจเต้านมสม่ำเสมอไหมอันนี้ถือเป็น exposure นะกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องขนาดของก้อนมะเร็งนะว่าถ้าตรวจสม่ำเสมอเนี่ยเจอก้อนเล็กเนี่ย602รายนะครับเจอก้อนใหญ่ 194 ตรวจไม่สม่ำเสมอเนี่ยเจอก้อนเล็ก 202 เจอก้อนใหญ่ 340 นะก็เราก็ต้องมานั่งหาว่าแล้วมันมีนัยสำคัญทางสถิติไหม นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะซึ่งพอจากตารางนี้ก็ต้องมาเข้าสูตรนะครับถ้าเรามาดูว่าเนื่องจากการศึกษาอันนี้เนี่ยนะ น่าจะเป็นการศึกษา cross sectional มากกว่านะครับเพราะนั้นตัวที่หาก็คือน่าจะเป็น odds ratio มากกว่า relative risk นะ อันนี้ก็เป็นหาความสัมพันธ์ระหว่างนะตรวจเต้านมสม่ำเสมอกับนะ early staging ก็คือว่าเจอมะเร็งระยะแรกหรือไม่นะการศึกษานี้น่าจะเป็น cross sectional เพราะฉะนั้นค่าที่หาได้ก็น่าจะเป็น odds ratio นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ได้จากการศึกษา นะ ถ้าเราเรียน ในแบบฝึกหัดเนี่ยจะเขียนบอกนะครับจะเขียนบอกเลยว่า จะเอาเคสคล้ายๆอย่างเงี้ยเข้ามาและให้เราวิ่งหานะถ้าเป็นระบาดหนึ่งเนี่ย เราอยากจะให้ อ่านตัวเลขมากกว่าที่ลงไปทำนะครับนะผมยกตัวอย่างเช่นนะอันนี้เป็นการศึกษานะครับระหว่างนะ เราต้องดูนะว่าประเภทการศึกษานี่เป็นยังไงนะครับแล้วก็มาดูว่าถ้าสมมุติเขาบอกตัวเลขอันนึงมาว่า นะตอนนี้ relative risk ก็ 1.157 นะค่าล่าง 95% confidence interval คือ 1.021 ถึง 1.311 นะครับ ไม่มีค่าไหนผ่าน 1 ก็แสดงว่าอันนี้เนี่ยมีนัยสำคัญนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ในแบบฝึกหัดนะครับอยู่ในแบบฝึกหัด นะอยู่ในแบบฝึกหัดนะครับตอนนี้ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ นะอ่านค่าตรงนี้นะครับระบาดหนึ่งเราจะสอนเรื่องการอ่านค่ามากกว่า ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ นะ อย่าลืมนะครับเวลาเราตั้งแบบฟอร์ม2x2เนี่ยหรือ 2 by 2 table นะครับด้านนอนเนี่ยจะต้องเป็น exposure ด้านล่างก็คือเป็น outcome หรือ event นะ ตัวนี้เป็นตัวบอกนะครับว่ากลุ่มที่ตรวจเต้านมสม่ำเสมอเนี่ยนะครับ นะพบมะเร็งระยะแรก 70% ไม่สม่ำเสมอเนี่ยพบ 69.4 นะซึ่งดูตัวเลขก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะค่า odds ratio เท่ากับ 1.042 นะเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับนะ 95% confidence interval นะครับนะเท่ากับ 0.822 ถึง 1.321 เนื่องจากมีค่าใดค่าหนึ่งผ่าน 1 ก็แสดงว่าไม่มีนัยสำคัญทางสถิตินะครับนะ ถ้าเรามาดูข้างล่างนะครับผมดูตัวเลขเลยนะครับ odds ratio 1.623 นะ 95% confidence interval 1.053 ถึง 2.5 ไม่มีค่าใดค่าหนึ่งผ่าน 1 นะครับเพราะนั้นมีนัยสำคัญนะครับ อีกอันหนึ่งของการศึกษาก็มาพูดถึงเรื่องเมื่อกี้ถ้าเราพูดถึงมะเร็งเต้านมเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้คือว่าถ้าตรวจเต้านมด้วยตนเอง แล้ว นะครับ สิ่งที่เราพบก็คือน่าจะเจอมะเร็งก้อนเล็ก อันที่สองพอเจอมะเร็งก้อนเล็กแล้วเนี่ยระยะก็น่าจะระยะเริ่มแรก อันที่3ก็คือนะครับถ้า downsize downstage ได้อัตรารอดชีวิตเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้น มันก็จะมีการศึกษาหนึ่งเรียกว่า survival analysis นะครับนะตัวนี้นะครับก็นะถ้าเราดูจากกราฟนะครับว่าอันนี้คืออัตรารอดชีวิตนะครับ กลุ่มที่ตรวจสม่ำเสมอเนี่ยเส้นด้านบนนะครับ โอเคไหมกลุ่มไม่สม่ำเสมอเนี่ยอันนี้คืออัตรารอดนะครับนะอัตรารอดมากกว่ากลุ่มที่ไม่สม่ำเสมอ นะถ้าเรามาดูตัวเลขเราจะเห็นนะครับว่ากลุ่มที่ตรวจสม่ำเสมอนี่นะครับ นะ อัตรารอด 98.57 ไม่สม่ำเสมอ 93.79 เมื่อทดสอบทางสถิติเนี่ยมีนัยสำคัญนะก็แสดงว่า นะ แสดงว่าอะไรอะแสดงว่าในกลุ่มที่ตรวจเต้านมสม่ำเสมอนี่มีอัตราการรอดเนี่ยสูงกว่านะครับ โอเคนะครับผมว่าเรา พูดเกี่ยวกับเรื่องระบาดวิทยา มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ขอสรุปนะครับว่า นะระบาดวิทยาเนี่ย ช่วงแรกจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการกระจาย ช่วงที่2เนี่ยเพื่อจะหาว่าแล้วอะไรคือปัจจัยเสี่ยง หรือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดนะซึ่งจะตอบได้ก็ต้องดูว่าการศึกษานั้นเป็นอะไร นะหลังจากนั้นก็นะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ determinant นะแล้วรายละเอียดจะอยู่ในบทเรียน e-learning นะครับนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะ เข้าไปถึงเรื่องนะว่าถ้าไปพูดเกี่ยวกับเรื่อง e-learning นะครับ นะของเราก็เหมือนกับเมื่อกี้นะผมก็จะล็อกอินเข้าไปก่อน สำหรับคนที่ บางคนก็ระแวงเกี่ยวกับเรื่องว่า เลข 13 หลักของตัวเองนะที่จริงตัวโปรแกรมไม่ได้ล็อกอะไรนะคุณจะใส่เลข 13 หลักที่ไม่จริงก็ได้นะเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับนะเพียงแต่ว่าขอให้จำให้ได้กันแล้วกันนะว่าอันนี้คือ username อันนี้คือ password นะครับ ถ้าเราจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องระบาดนะครับสมมุติผมเรียนเรื่อง breast cancer care manager นะครับผมก็เข้ามาตรงนี้ จะพูดเกี่ยวเรื่องระบาดวิทยาผมก็คลิกมาที่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับถ้าผมอยากจะเรียนเรื่องนะ epidemiology study นะครับสมมุติตรงนี้ผมก็คลิกที่นี่ นะครับแล้วก็อ่านบทความนะครับ ในนี้ก็จะมีเรื่องจะให้ดาวน์โหลดเยอะพอสมควร นะสมมุติอยากจะอ่านเรื่องความหมายและขั้นตอนก็อ่านตรงนี้นะซึ่งรายละเอียดผมว่าเราสามารถดูได้จากตรงนี้ อยากจะพูดเรื่อง cross sectional อะไรต่างๆอยู่ในสไลด์หมดแล้วนะ พอทำเสร็จปุ๊บอ่านแล้วคิดว่าเข้าใจนะครับหรือเราคุณจะดาวน์โหลดเอกสารก็ได้นะครับเอกสารที่ดูมานะครับแล้วก็ทำแบบทดสอบ โอเคนะครับ นะ เช่นขึ้นทะเบียนหญิงทั้งหมดนะว่าเป็นยังไงนะพอทำแบบทดสอบปุ๊บก็ส่งข้อมูลโอเคไหม คุณส่งคำตอบโดยที่ยังไม่ได้ทำแบบสอบถามเพราะยังไม่ได้ทำถ้าทำจะเฉลยยังไม่เฉลยนะให้ทำ4 ครั้งครั้งที่4เขาจะเฉลยออกมานะครับแล้วคะแนนเขาจะเก็บคะแนนที่คุณทำได้สูงสุดนะครับนะโอเคนะครับผมว่า วิชาระบาดหนึ่งเนี่ย น่าจะนะผมคิดว่า ระบาดวิทยานี้อันนี้เป็นการพูดไตเติ้ลนะว่าเป็นยังไงแต่ผมว่ารายละเอียดเนี่ยต้องลงไปทำแบบฝึกหัดแล้วจะมีความเข้าใจตรงนี้มากขึ้นนะซึ่งเราได้เตรียมเนื้อหาต่างๆได้พร้อมแล้วก็มีแบบทดสอบนะครับก็เชิญชวนนะครับนะ ให้ นะช่วยกันลงทะเบียนแล้วก็มาทำแบบทดสอบเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะจะได้เข้าใจระบาดวิทยามากขึ้นครับ